ดีค่ะคลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงชาวราศีกันนะคะในเดือนพฤศจิกายน 2568 นี้ชาวราศีกันคุณจะเป็นยังไงบ้างดวงของคุณการงานการเงินความรักคนโสดแล้วก็คนที่มีครอบครัวแล้วจะเป็นยังไงเรามาดูกันใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะแป๊บๆก็จะปีใหม่แล้วเห็นไหมคะ ดวงชาวราศีกันของคุณนะจะเปลี่ยนแปลงไหมนะใกล้ปีใหม่แล้วนะคะเรามาดูกันเรื่องการงานก่อนนะคะเป็นตัวแทนจับไพ่ให้ชาวราศีกันนะคะการงานของคุณเนี่ยโอ้โหเดือนนี้ก็มีความรู้สึกว่าคุณเองเนี่ยหลังจากเบื่อเซ็งเรื่องการงานก่อนหน้านี้ที่ว่าทำแล้วไม่ได้อย่างใจแต่เดือนนี้นะคะคุณมีโอกาสนะที่คุณจะหมายถึงว่ามีความพอใจในระดับของการงานของคุณที่คุณทำอยู่ไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานค้าขายงานส่วนตัวธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะคะที่ทำหรืออาจจะเป็นระบบข้าราชการอะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสนะที่คุณจะสบายใจเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ ว่านะสิ่งที่เราทำหรือว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี้ยนะคะในที่สุดมันก็สำเร็จแล้วก็มันบรรลุเป้าหมายของเราที่เราตั้งฐานไว้นะคะไม่ว่าเรื่องกิจกรรมการงานต่างๆที่เขาเรียกว่าอาจจะเป็นงานในสวนในไร่ของคนบางกลุ่มหรือว่าคนบางกลุ่มที่เกี่ยวกับ งานฟรีแลนซ์งานส่วนตัวงานเขาเรียกว่า ขายของออนไลน์อะไรต่างๆนะเดือนนี้จะมีโอกาสนะที่จะแบบว่าสะพัดมากขึ้นดีมากเลยดีกว่าที่ผ่านมาอีกนะก็คือทำให้เรามีความสุขมากๆเกี่ยวกับเรื่องการงานหรือว่ามีความสบายใจ ที่ว่าการงานของเราเนี่ยหลังจากที่เราหันหลังเราเบื่อมาแล้วเนี่ยทำไมนะช่วงนี้เราเริ่มจะรู้สึกว่าเราต้องกลับมาเขาเรียกว่ามาจัดการเรื่องนั้นเรื่องนี้เห็นไหมคะกองล้อแห่งโชคชะตาเนี่ยทำให้คุณริเริ่มที่จะทำอะไรใหม่ๆอยากจะทำอะไรใหม่ๆหรืออยากจะมองหามาใหม่ๆกิจกรรมใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องการงานของคุณให้มันเขาเรียกว่าให้เรามีอะไรใหม่ๆที่ทำดีขึ้นกว่าเก่าหรืออาจจะมีงานเสริมเข้ามาก็ได้นะคะเพราะว่าคุณน่ะอยากจะมองหาอะไรที่เขาเรียกว่าหลังจากมีงานประจำอยู่แล้วอยากจะได้รายรับต่างๆหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องการงานเนี่ยอาจจะไปทำเสริมอะไรหรือเกี่ยวข้องกับอะไรเพิ่มมากขึ้นก็ได้ในเดือนนี้ก็มีโอกาสด้วยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำให้คุณมีความสุขหรืออยากจะไปทำอะไรใหม่ๆให้ได้ดั่งใจตัวเองก็ได้นะคะเป็นกิจกรรมต่างๆอะไรอย่างเงี้ยที่ว่าอาจจะมีคนเนี่ยอาจจะชวนคุณไปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะไปทำงานนั้นๆอย่างเงี้ยนอกเหนือจากงานประจำอยู่แล้วหรือว่าบางคนก็มีโอกาสนะที่แบบอยู่ว่างงานเกินไปสบายเกินไปเดือนนี้มีโอกาสไปทำกิจกรรมนะคะในสังคมในเขาเรียกว่ากิจกรรมใหม่ๆที่เราอยากทำมานานแล้วนะคะแต่ว่าเดือนนี้มีโอกาสนะที่คุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณอยากทำนะคะแต่ว่าถึงแม้ว่าอาจจะมีปัญหาอุปสรรคไปบ้างแหละอุปสรรคบ้างแหละนิดๆหน่อยๆแต่ว่าไพ่ส่วนมากแล้วก็จะออกมาเป็นไพ่ที่ดีนะนิดๆหน่อยๆก็อาจจะมีบ้างแต่ไม่ถึงกับทำให้เราเนี่ย ไม่สบายใจนะคะเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมทุกสิ่งทุกอย่างมันดีไปหมดเลยอะไพ่ออกมาค่อนข้างจะดีนะในเดือนพฤศจิกายนนี้เพราะว่าใกล้ปีใหม่แล้วบางทีเราก็อาจจะอยากทำอะไรใหม่ๆอยากทำอะไรแบบให้สบายใจมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอยากจะไปรีแลกซ์จะไปทำงานเบื่อแล้วอยากจะรีแลกซ์กับตัวเองก็ทำได้ด้วยเช่นกันนะคะก็อาจจะมีแบบงานที่เสริมๆเข้ามาอาจจะเป็น2อย่างในเวลาเดียวกันที่จะต้องทำต้องเคลียร์ต้องจัดต้องอะไรไปหรือว่าต้องแก้ปัญหาต่างๆหรือว่าทำเขาเรียกว่าทำยอดทำเป้าอะไรของคุณให้มันบรรลุก็มีความรู้สึกว่าคุณเนี่ยจะได้รับมอบหมายในเรื่องการงานแล้วก็ทำให้สำเร็จในเดือนนี้ก็ทำให้คุณมีความพอใจนะที่อยากจะทำอยากจะเคลียร์ปัญหาอยากจะแก้ไขอะไรต่างๆหรือว่างานคุณอาจจะวิ่ง2ที่3ที่อะไรเงี้ยหรือว่าอาจจะเป็นงานเซลล์งานค้าขายก็ค่อนข้างจะโดดเด่นอาจจะมีอะไรเข้ามาเพิ่มอีกทำให้เราต้องเหนื่อยแต่ว่าเรามีพลังในการทำงานนะคะ ต่อไปเรามาดูเรื่องการเงินของชาวราศีกันกันบ้างนะการเงินน่ะก็จะเป็นตัวแทนจากไพ่ชาวราศีกันนะคะว่าการเงินของชาวราศีกันเป็นยังไงในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ เงินที่ได้จากคนรักเงินที่ได้อะไรใหม่ๆหรือว่าเงินที่ได้จากคนในครอบครัวก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะมีใครเอาข่าวดีมาให้เกี่ยวกับเรื่องการเงินอาจจะเป็นคนรักก็ได้นะคะอาจจะเขาอาจจะช่วยเหลือในเรื่องการเงินได้สมมุติว่าคุณอาจจะแบบนะทำเป็นว่าอย่างนั้นอย่างนี้แต่ในที่สุดคุณก็อาจจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องการเงินให้มันไปได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าคุณที่นับถืออะไรนะคุณขออะไรเกี่ยวกับเรื่องการเงินคุณจะได้อย่างที่หวังเลยนะคะอาจจะมีโอกาสที่จะเป็นเงินที่เราอาจจะไปนะอยากจะ รอคอยเงินอะไรมันก็สำเร็จนะเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าคุณอยากจะทำอะไรนะเดือนนี้เรื่องการเงินของคุณจะเริ่มสำเร็จแล้วสิ่งที่คุณร้องขอไปสิ่งที่คุณวาดหวังไว้นะผลงานหรือว่าผลประโยชน์ต่างๆเกี่ยวที่คุณอยากได้อยากมีอยากเป็นนะคะหรือว่ารอคอยสิ่งนั้นมานานแล้วในที่สุดเดือนนี้จะได้รับข่าวดีกับเรื่องการเงินนะคะเรื่องการเงินที่จะแก้ปัญหาแก้ไขในเรื่องหนี้สินในเรื่องอะไรบางอย่างที่เราอะคิดว่าตรงนี้จะช่วยเราได้เนี้ยก็อาจจะได้เรื่องได้สำเร็จจริงๆหรือว่าการค้าขายที่เราอะรู้สึกว่าที่ผ่านมาเราเหนื่อยเหลือเกินค้าขายอะไรไม่ได้อย่างใจเลยเนี่ยเดือนนี้จะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินที่เด่นชัดมากๆเลยหรือว่าขายคล่องขึ้นขายดีขึ้นนะคะแล้วหรือว่าอาจจะแบบทำอะไรผลประโยชน์ที่คุณรับไปหรือที่คุณทำแล้วเนี่ยจะส่งผลให้คุณเนี่ยมีรายรับรายได้ที่ดีมากขึ้นในเดือนนี้เลยนะนอกเหนือจากเงินเดือนประจำนอกเหนือจากเงินที่ได้อยู่เรื่อยๆอาจจะมีได้หลายช่องทางโอกาสเงินดีมากอะ10เหรียญเนี่ยก็ถือว่าคุณเองมีโอกาสจะได้รับเงินก้อนใหญ่ด้วยนะคะ หลักบางคนก็ได้รับหลักแสนหลักล้านเลยนะคะคือเงินก้อนใหญ่ของคุณเห็นไหม The Empress ก็คือประเภทที่ช่วยคุณเนี่ยแบบ อยู่อย่างสบายๆหรือเอามาหมุนได้สบายๆเลยนะ เคลียร์ปัญหานู่นนี่ได้ลงทุนได้เพิ่มเติมได้อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมคะอาจจะต้องเดินทางไปต่างจังหวัดนู่นนี่นั่นด้วยในเดือนพฤศจิกายนนี้อยากจะไปเที่ยวไหนอยากจะทำอะไรก็เริ่มทำได้เลยใช้เงินไปให้เป็นประโยชน์หรือว่าอาจจะมันเป็นเงินที่เขาเรียกว่าเป็นเงินที่ได้จาก คนไกลๆก็ได้นะคะหรือว่า เป็นเงินที่เขาเรียกว่าสิ่งที่เรารอคอยมานานแล้วเห็นไหมมีเรื่องเฉลิมฉลองให้สบายใจด้วยในเรื่องการเงินเห็นไหมชาวราศีกันเนี่ย โอ้ดีมากๆทางเรื่องการงานการเงินเนี่ยคนครอบครัวก็อาจจะช่วยเหลือหรือว่าอาจจะได้อะไรหรืออาจจะมีคนสนับสนุนในเรื่องการเงินนะคะทำให้คุณสบายใจเรื่องการเงินดีขึ้นมากขึ้นอย่างเงี้ยนะคะคนครอบครัวในครอบครัวก็อาจจะช่วยเหลือเกื้อกูลอะไรอย่างเงี้ยนะการเงินดีมากอะนะพอๆกับราศีสิงห์เลยช่วงเนี้ยชาวราศีกันนะสบายใจมากเรื่องการงานการเงินนะตอนนี้นะคุณรู้สึกว่าคุณจะสบายไปอีกระลอกนึงหรือว่าตอนนี้อยากจะทำอะไรใหม่ๆก็มีโอกาสจะเปลี่ยนงาน จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนี่ยเดือนนี้ได้เลยต่อไปมาดูเรื่องความรักกันบ้าง ความรักกันบ้างนะคะของคนโสดเป็นยังไงคนโสดที่มีเสน่ห์เห็นไหมบางครั้งคุณเองเนี่ยคนโสดก็อยากจะมีใครสักคนที่อยู่เหงาๆมานานแล้ว อยากจะมีใครมาดูแลนะคะถามว่าก็มีโอกาสไหมมันก็มีบ้างละแต่ว่ายังเข้ามาไม่ถูกใจเลยอ่ะ ยังแบบเป็นรักสามเศร้าเราสามคนอยู่เห็นไหมคือพูดง่ายๆความรักคนโสดยังไม่สมหวังเพราะคู่จริงก็ยังไม่เข้ามานะคะคือตอนนี้ คนที่เข้ามาเนี่ยก็ยังอยู่ไกลๆจากเราชาวราศีกันจะเห็นได้ว่าคุณรอคอยใครที่แบบคู่จริงหรือคนที่เขาเรียกว่า เป็นคนที่เหมาะสมกับเรานะคะอันนี้เราก็ยังไม่ค่อยได้สัมผัสเท่าไหร่แบบว่าเจอแต่คนหลอกลวงมีปัญหามีภาระเรื่องอะไรต่างๆเข้ามาก็กลัวว่าหวังผลประโยชน์ในตัวคุณบ้างในการเงินของคุณบ้างอะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะระแวงไปกับทุกคนที่เข้ามานะคะถามว่าตอนนี้ยังอยู่กับตัวเองได้อยู่นะไม่ได้เดือดร้อนก็คือว่าแม้ไม่มีความรักอะไรแต่เราก็มีครอบครัวเราก็มีคนรอบข้างเพื่อนฝูงสังคมคอยช่วยคอยอยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราเนี่ยอาจจะแบบ นะความรักจะไม่มีไม่เป็นไรอยู่โสดไปก่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเนี่ยเอาใจใส่ในเรื่องอื่นก่อนอะไรอย่างเงี้ยความรักก็เลยยังไม่โดดเด่นหรือไม่ก็อาจจะมีโอกาสบางคนก็อาจจะมีโอกาสได้พูดคุยกับคนที่เขาเรียกว่า อาจจะมีครอบครัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าอยู่ห่างๆกันหรือว่าอาจจะไม่ค่อยได้คือไม่ค่อยได้แบบว่าอะไรกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะมาคุยกับคุณแอบคุยกับคนเพราะเขาเหงาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ให้ระวังคนประเภทนี้เข้ามาด้วยเช่นกันแต่ว่าคุณเองอ่ะคุณเป็นคนโสดที่ยังเลือกได้ยังไม่ตัดสินใจ อาจจะคุยแก้เหงาแก้เซ็งแต่ไม่ได้ตัดสินใจที่จะ คิดเจจะว่านะ จะตกลงปรงใจคุณรอคอยใครสักคนที่อาจจะเป็นคนที่ถูกสเปคคุณที่เขาไม่ค่อยได้ เขาเรียกว่า เป็นอะไรที่แบบว่าเขาเป็นคนไม่เจ้าชู้เนี่ยเห็นไหมให้เป็นพ่อม่ายจริงๆคือคุณรอคอยใครสักคนที่แบบว่าเป็นฮีโร่ในใจของคุณที่ว่าคุณอยากเจอคนที่เป็นพ่อม่ายจริงๆคนที่เขาเรียกว่าเป็นคู่ของคุณจริงๆนะคะตอนนี้ก็ยังไม่ได้เจอแต่ว่าจะเจอคนที่แบบประเภท แอบเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ยแอบฝันเสน่ห์ให้คุณอะไรอย่างเงี้ยอยากจะคุยกับคุณอยากจะเข้ามาในชีวิตคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าคุณปล่อยผ่านไปก็ได้ความรักคนโสดนะช่วงนี้นะยังไม่ต้องจริงจังคุยเป็นเพื่อนเป็นมิตรไปก่อนไม่ได้สนใจอะไรใครอะไรอย่างเงี้ยนะคะต่อไปมาดูคนที่มีครอบครัวแล้วเป็นยังไงบ้างล่ะคนที่มีครอบครัวใช้ชีวิตคู่ตอนนี้เนี่ยแบบว่า คุณเองก็พูดง่ายๆว่าคนที่อยู่ข้างๆกายคุณเนี่ยบางครั้งช่วงนี้เขาก็อาจจะสบายใจมากขึ้นหรือว่าตัวคุณเองก็อาจจะสบายใจเกี่ยวกับคนรักคนรักทำตัวน่ารักขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้พูดง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือพูดง่ายๆมันจะจบความสัมพันธ์ที่ไม่ดีไม่ดีนะคะพอเดือนนี้เขาก็จะปรับตัวให้มันดีขึ้นเหมือนกับว่าเขาจะเอาใจเราอะนะคะเขาจะเอาใจเราสิ่งที่เราไม่ชอบเขาก็ทำได้เห็นไหมคะเขาอยากจะอยู่เคียงข้างคุณและคนคนนี้หรือว่าคนในครอบครัวคุณหรือว่า เขาอาจจะแบบว่าเบื่อที่จะรบกันแล้วนะต่างคนก็ต่างจะเริ่มต้นใหม่กันนะคะในการปรับสภาพให้ฐานะครอบครัวมันดีขึ้นเห็นไหมให้ลูกสบายใจให้คนรอบข้างสบายใจให้ตัวคุณก็รู้สึกสบายใจอยากจะหางานหาเงินเพิ่มเติมและไม่อยากจะมานั่งทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยคนในครอบครัวนะ แม้ว่าจะมีการเดินทางบ่อยๆก็เอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะก็คือไม่อยากหาเรื่องทะเลาะกันแล้วอยากจะเริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่ดีปรับเปลี่ยนอะไรไปในทางที่ดีอยากจะเที่ยวอยากจะหาความสุขใส่ตัวบ้างอะไรเนี้ยพาครอบครัวไปท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกสบายใจมากขึ้นคนที่มีครอบครัวก็อยากจะพาครอบครัวไปเขาเรียกว่าไงอะไปเที่ยวตรงนู้นตรงนี้ไปทำอะไรเห็นไหมคะอยากจะ คือไม่อยากทะเลาะกันละให้เกียรติซึ่งกันและกันในเดือนนี้นะ จบปัญหาเก่าๆที่ไม่ดีไม่ดีอะนะก็ถือว่าคุณทำได้นะราศีกันนะคนที่มีครอบครัวแล้วทำให้ครอบครัวของคุณก็ยิ่งมีความสุขมากขึ้นทำให้คุณรักของคุณก็สบายใจมากขึ้นก่อนหน้านี้อาจจะอะไรที่วิตกกังวลมากเกินไปก็เบาๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะปล่อยวางอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็จะได้มีความสุขให้มีความสุข แม้ว่าเขาจะไม่ได้มาเจอกับเราหรือว่าไม่ค่อยได้เจอกันแต่ว่าเราก็หมั่นโทรหากันหรือว่าทำให้เรามีความสุขนะหาโอกาสไปพักผ่อนเห็นไหมคะอาจจะใกล้น้ำใกล้ทะเลใกล้ภูเขาอะไรก็ว่าไปนะก็คือทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นเพราะว่าถ้าขืนคุณเนี่ยยังอยู่ในสภาวะเดิมๆหาเรื่องทะเลาะกันนะมันทำให้ครอบครัวกร่อยเพราะฉะนั้นมีโอกาสในไพ่ก็บอกว่าพาคนรักหรือว่าพาคนในครอบครัวเนี่ยไปท่องเที่ยวหรือไปทำอะไรกิจกรรมอะไรที่แบบว่าทำให้เรามีความรู้สึกว่าผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือคนโสดและไม่โสดเนี่ยก็คือช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เขาเรียกว่ารีเล็กตัวเองนะคะก็คือว่า ให้กำไรกับตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็การงานการเงินค่อนข้างจะโอเคเลยสำหรับชาวราศีกันนะคะคือทำได้จัดไปอะไรบางอย่างที่คิดว่าไม่ดีไม่ดีเราก็จบไปปัญหาเก่าๆที่ไม่ดีก็จบไปอย่างเงี้ยทำให้ชาวราศีกันเดือนพฤศจิกายน 2568 เนี่ยมีความรู้สึกสดชื่นสบายใจมากขึ้นกว่าที่ผ่านมาแน่นอนนะคะสวัสดีค่ะ